เหี้ยสวนลุมไม่ธรรมดา ฝรั่งยกเป็นแหล่งศึกษาสัตว์เลื้อยคลานกลางเมืองระดับโลก ที่มีไดโนเสาร์ตัวเป็นๆ สวัสดีครับ ท่านกำลังเข้าสู่ Fung Comment ถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าครับ เรื่องราวของวันนี้เป็นเรื่องของเหี้ย หรือตัวเงินตัวทอง ซึ่งชื่อจริงๆของมันแบบไม่หยาบคายก็คือตัวเหี้ย โดยคนไทยอาจไม่รู้ว่าชาวต่างชาติจำนวนมากได้ชื่นชอบและบอกเล่าเรื่องราวที่สวนลุมพินีสวนสาธารณะในกรุงเทพของประเทศไทยเราอยู่เสมอ ซึ่งสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของสวนสาธารณะแห่งนี้ก็คือตัวเหี้ย โดยชาวต่างชาติเริ่มพูดกันปากต่อปากและทำคลิปแนะนำสวนลุมพินีในกรุงเทพว่าเป็นสถานที่ที่ควรมาเยี่ยมชม เมื่อมาประเทศไทยควรมาสวนลุมพินีให้ได้สักครั้ง เพื่อมาชมน้องๆเหี้ยเหล่านี้ โดยมีชาวต่างชาติท่านหนึ่งได้เล่าประสบการณ์ในการไปเที่ยวสวนลุมพินีโดยกล่าวว่า ตอนที่ผมเดินเล่นอยู่ในสวนลุมพินีที่กรุงเทพบังเอิญเจอสัตว์ที่คาดไม่ถึงนั่นก็คือตัวเหี้ยขนาดใหญ่ มันซุ่มอยู่บริเวณริมสระน้ำในสวนสาธารณะ เจ้าไดโนเสาร์ยุคใหม่เหล่านี้ช่วยเพิ่มความตื่นเต้นให้กับโอเอซิสสีเขียวใจกลางเมืองหลวงของไทย สำหรับใครที่เป็นคนชอบสำรวจเมือง แนะนำว่าต้องมาดูให้ได้ ถ้าคุณอยากเห็นตัวเหี้ยแบบใกล้ๆ โดยไม่ต้องไปสวนสัตว์ที่สวนลุมพินีกรุงเทพคุณจะได้เจอมันอย่างแน่นอน โดยเหี้ยคือกิ้งก่าขนาดใหญ่ มีความยาวได้ถึง สองจุดห้า ถึง สาม เมตร มีความใหญ่เป็นอันดับสอง รองจากมังกรโคโมโดในอินโดนีเซีย มีลิ้นแยกเป็นสองแฉกคล้ายงู ใช้สำหรับรับกลิ่น ซึ่งสามารถรับรู้ได้ถึงอาหารในระยะไกลหลายเมตร ชอบอาศัยอยู่ใกล้บริเวณแหล่งน้ำ ว่ายน้ำเก่งและดำน้ำได้นาน เป็นสัตว์ที่หากินอย่างสงบตามลำพัง แต่จะมารวมตัวกันก็ต่อเมื่อพบอาหาร มีนิสัยตื่นคน เมื่อพบเจอมักจะวิ่งหนี สามารถปีนต้นไม้ได้อย่างคล่องแคล่ว ชอบหากินของเน่าเปื่อย เศษซากอาหาร บางครั้งก็จะกินสัตว์ตัวเป็นๆ เช่นไก่ เป็ด ปู ปลา หอย งู นกขนาดเล็กและไข่ของสัตว์ต่างๆ โดยตัวเหี้ยไม่ได้เป็นสัตว์นักล่า แต่เป็นสัตว์กินซากโดยธรรมชาติ สวนลุมพินีตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพ มีสระน้ำขนาดใหญ่ที่เป็นบ้านของตัวเหี้ยจำนวนมาก อาจฟังดูแปลกที่ทางการยอมให้พวกมันอยู่ได้ แต่จริงๆแล้วพวกมันมีประโยชน์มาก เพราะช่วยทำความสะอาดพื้นที่ด้วยการกินขยะและซากสัตว์ โดยเฉพาะปลา นก และสัตว์อื่นๆที่ตายแล้ว ปัจจุบันยังมีตัวเหี้ยในสวนลุมพินีมากกว่า หนึ่งร้อย ตัว พวกมันอาศัยอยู่ในสระน้ำและบริเวณลาดเอียงริมน้ำ แม้ตัวเหี้ยในสวนลุมพินีจะไม่โจมตีคน แต่ก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เพราะเคยมีเหตุการณ์ที่นักปั่นจักรยานชนเข้ากับพวกมัน โดยตัวที่ใหญ่สุดที่พบมีขนาดเกิน สองจุดห้า เมตร โดยชาวต่างชาติจะคิดเห็นกันอย่างไร กับตัวเหี้ยที่สวนลุมพินีในกรุงเทพ ก่อนจะฟังเรื่องราวของวันนี้ ถ้าใครอยากดูคลิปยาวๆแบบไม่มีโฆษณาคั่นคอยกวนใจ แอดมินขอแนะนำโปรแรงของ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นแค่ สี่สิบเก้า บาท หรือถ้าเป็นรายเดือนก็จ่ายเพียง หนึ่งร้อยเก้า บาทเท่านั้น และพิเศษสุดๆ ใครอยากดูยาวๆเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทใช้ได้ สอง ปี โปรแรงขนาดนี้จำกัดจำนวนแค่ สิบ ท่านต่อวันเท่านั้นนะครับ รีบเข้าไปจับจองก่อนที่สิทธิพิเศษจะเต็ม สนใจติดต่อไปที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม แล้วอย่าลืมแจ้งว่ามาจากช่อง Fung Comment นะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้รับบริการแบบพิเศษสุดๆ เราไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติว่าคิดเห็นกันอย่างไร กับตัวเหี้ยที่สวนลุมพินีในกรุงเทพ โดยความคิดเห็นแรกกล่าวว่า คุณจะเจอตัวเหี้ยเดินไปมาเยอะแยะในสวนลุมพินี มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานตัวใหญ่เหมือนไดโนเสาร์ แต่รักสงบ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันเคยเจอเจ้าตัวนี้ที่ประเทศไทยเหมือนกัน ตอนแรกตกใจมาก แต่เมื่อมองดูแล้วมันเป็นตัวอะไรที่น่ารักจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ผมเคยพักอยู่ใกล้สวนสาธารณะแห่งนั้นอยู่ สองสาม สัปดาห์ แต่ไม่เคยไปที่นั่นเลยสักครั้ง ตอนนี้รู้สึกเสียใจไปตลอดชีวิต ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พวกมันเจ๋งจริงๆ น่ารักมากด้วย ผมเรียกพวกมันว่าไดโนเสาร์ ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า มันน่าทึ่งมากเลยนะ ผมจะพาลูกๆไปกรุงเทพและภูเก็ตช่วงคริสต์มาส นี่คือสถานที่หนึ่งที่เราจะไปเยี่ยมชมอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ผมชอบตัวเหี้ยพวกนี้นะ พวกมันดูเท่ดี เดินไปมาทั่วทุกที่เลย ยิ่งดูยิ่งตลกมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นี่คือจูราสสิกพาร์คของประเทศไทย สวนนี้เจ๋งที่สุดในโลกอย่างแน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า การได้เห็นไดโนเสาร์จำนวนมาก อาศัยอยู่ในสวนสาธารณะในเมืองใหญ่ มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่ง พวกมันสงบมาก และไม่กลัวคนเลย คงไม่มีที่อื่นอีกแล้ว ที่คุณสามารถนั่งลงและเพลิดเพลินกับสวนได้ พร้อมกับเห็นตัวเหี้ยแบบใกล้ชิด และยังอาจได้เพื่อนที่เป็นคนรักสัตว์เลื้อยคลาน มาคุยแบ่งปันประสบการณ์กันด้วย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า มันน่าทึ่งมากเลย ผมไปเที่ยวไทยเมื่อ สิบสอง ปีก่อน แต่ยังไม่เคยเห็นสักตัว ครั้งหน้าจะชวนลูกสาวไปที่สวนนั้นให้ได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ที่มาเลเซีย พวกเขากินเจ้าตัวนี้ด้วยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ก่อนไปไทย ผมเคยได้ยินเรื่องตัวเหี้ยยักษ์ ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นจริงๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมเดินอยู่ในซอยที่กรุงเทพ แล้วจู่ๆ ก็มีตัวเหี้ยยักษ์เดินผ่านข้างๆไป ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เหี้ยเป็นสัตว์ที่ใจเย็นมาก ไม่ค่อยสนใจมนุษย์ มันกินงู กบ คางคก ปลา และแม้แต่เนื้อเน่าก็กินได้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ผมชอบความจริงที่ว่าสามารถเจอสัตว์พวกนี้ได้แค่เดินออกจากบ้าน มันแสดงให้เห็นว่าสัตว์อยู่ร่วมกับมนุษย์ได้ดีแค่ไหน ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า คุณเคยเห็นพวกมันโจมตีคนไหม ตอนที่เราอยู่ที่นั่น เรากำลังดูตัวหนึ่งกินปลาอยู่ แล้วก็มีอีกตัวโผล่มา พวกมันเริ่มวิ่งไล่กัน แล้วก็พุ่งตรงมาทางเรา มันดูน่ากลัว ตอนที่เห็นว่าพวกมันเคลื่อนที่ได้เร็วแค่ไหน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันชอบเจ้ามังกรตัวน้อยพวกนี้จังเลย พวกมันดูตลกดี ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ใครอยากเห็นพวกมัน ลองไปที่สวนลุมพินีดูสิ มันเป็นสัตว์ที่น่าสนใจมากเลย พวกมันไม่ทำร้ายคน ในตอนกลางคืน พวกมันก็นอนอยู่บนต้นไม้ ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า พวกมันเป็นสัตว์ที่แปลกสุดๆ แต่พวกมันน่ารักจริงๆนะในประเทศไทย แต่ระวังหางของพวกมันด้วย มันแข็งแรงมาก ถึงขนาดพังรั้วเหล็กข้างหลังบ้านผมได้ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ถ้าไปกรุงเทพ คุณไม่จำเป็นต้องออกจากเมือง คุณแค่ไปที่สวนสาธารณะ ก็จะเห็นสัตว์ป่าที่สวยงามเหล่านี้ได้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า มันบ้ามากเลยนะ ที่ประเทศอังกฤษไม่มีประสบการณ์กับสัตว์ป่าแบบนี้ เราทำได้แค่มองดูพวกมันจากระยะไกลในสวนสัตว์ ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ผมอาศัยอยู่ในกรุงเทพมา สิบสาม ปี ถึงแม้ว่าสวนลุมพินีจะเป็นที่ที่เจอตัวเหี้ยได้อย่างง่ายดาย แต่ก็สามารถพบเห็นมันได้ทั่วเมือง โดยเฉพาะตามคลองหรือริมแม่น้ำ ผมเคยเห็นตัวเหี้ยว่ายน้ำและพุ่งเข้าหาปลา และครั้งหนึ่งที่สวนลุมพินี ผมเคยเห็นมันจับนกพิราบกินด้วย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เห็นไหมล่ะ แม้แต่ตัวเหี้ยก็ยังเป็นมิตร ประเทศไทยปลอดภัย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศไทยนะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ผมกลัวสัตว์หลายชนิด แต่พอเห็นไอ้เจ้านี่ กลับคิดว่ามันเจ๋งที่สุดในโลกไปเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า เป็นเรื่องปกติในกรุงเทพจริงหรือเปล่า เพราะถ้าใครเห็นเจ้าตัวนี้บนถนนในฟิลิปปินส์ รับรองได้เลยว่าเจ้าตัวนี้จะถูกเอาไปทำบาร์บีคิวทันที ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า พวกมันเป็นสัตว์ท้องถิ่นที่ใจดีกับมนุษย์ ตราบใดที่เราไม่ไปรบกวนมัน เราก็จะเจอมันได้ในสวนสาธารณะทั่วไปที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ผมอยากเห็นตัวเหี้ยยักษ์ ผมจะไปกรุงเทพเพื่อสิ่งนี้เลย ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ยอมรับเลยว่าตัวเหี้ยพวกนี้ฉลาด ผมเคยพยายามให้อาหารพวกมันด้วยขนมปัง แต่พวกมันกลับรอให้ปลามากินขนมปังก่อน เพื่อที่มันจะได้จับปลาได้ง่ายขึ้น ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ผมชอบไปออกกำลังกายที่นั่น ผู้คนวิ่งผ่านเจ้าตัวใหญ่พวกนี้ได้อย่างสบาย เหมือนกับเชื่อว่าไม่มีอันตรายต่อกัน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ผมเคยเห็นมันอยู่ในคลองที่กรุงเทพ มันเหมือนกับมังกรจริงๆ เจ้าตัวนี้มันเพิ่มเสน่ห์ให้กับประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า หนึ่งในไฮไลท์การเดินทางไปประเทศไทยของผมก็คือ การได้นั่งเล่นอยู่ในสวนลุมพินี มันเป็นการพักผ่อนที่ดีมาก หนีจากความวุ่นวายในเมือง คุณสามารถนั่งชิลๆผ่อนคลาย เพลิดเพลินกับบรรยากาศ และดูตัวเหี้ยในสวน มันเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ควรทำเมื่อมาเยือนกรุงเทพ นี่มันเป็นสวนสาธารณะที่เจ๋งที่สุดในโลกเลยนะ ผมนึกภาพไม่ออกเลยว่าจะมีสวนสาธารณะที่มีความปลอดภัย แต่มีตัวเหี้ยที่ใจเย็นอาศัยอยู่มากมาย แล้วนี่ยังอยู่ในเมืองหลวงอีก มันไม่น่าเชื่อเลย นี่เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ต้องทำรายการสำรวจ เพื่อดูสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำตามธรรมชาติ มันเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมที่ผมเคยเห็นแห่งหนึ่งเลย สวนแห่งนี้อยู่ในรายการสถานที่ที่ต้องไปเยือนของผมอย่างแน่นอน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวต่างชาติ กับตัวเหี้ยที่สวนลุมพินีในกรุงเทพ ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าตัวเหี้ยสัตว์ที่คนไทยเกลียดและกลัว หรือไม่ได้ให้ความสนใจ เพราะคิดว่าถ้าเจอเหี้ยแล้วจะโชคร้าย กลับกลายเป็นสิ่งที่ชาวต่างชาติชื่นชอบ และแนะนำกันว่าควรมาดู มาเยี่ยมชมสวนลุมพินีเพื่อมาดูตัวเหี้ย แอบคิดว่าถ้าเราบริหารจัดการให้ดี และโปรโมทสวนลุมพินีให้โลกได้รับรู้ ไม่แน่ว่าสวนลุมพินีที่มีตัวเหี้ยอยู่มากมาย อาจจะกลายเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงระดับโลก ที่ชาวต่างชาติอยากมาเยี่ยมชมก็เป็นได้ สำหรับเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอบคุณที่รับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ โดยการแปลได้ใช้โปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติแล้วนำมาเรียบเรียง หากผิดพลาดประการใดแอดมินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ